แล้วต่อไปนี้ จะลากรถจาก จุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ไม่ใช่ รถที่มีเฉพาะเข่งเปล่าๆนะไม่ใช่ นะครับเป็นรถที่ บรรทุกดินด้วย <laughs> เอาจะทำยังไงทีนี้ทำไงเอาเปลี่ยนมือสิเออก็เปลี่ยนมาข้างนี้ เอามา มา นี่ชอบดีนักชอบทำงานดีนักเห็นไหมเห็นรถไหม เห็นรถไหมมีดินไหมเห็นไหม <laughs> เออมามามา นี่คือจะเอาดิน ตายละมาไปเออจากจุดนี้ จุดไหนล่ะจุดนี้ก็จุดโน้นไง <laughs> ไปยังจุดโน้น <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เออเห็นเห็นไหมเห็นรถไหมนี่ของจริงนะของจริงถ่ายเอง เออลากรถเองขุดดินเองคิดเอง ลงมือปฏิบัติเอง <laughs> อยากดูหน้า คนที่ขยันขันแข็งจังเลยก็ดูสิเห็นไหมโอ้วันนี้ เออทรงผมน่ะนะ <laughs> รูปทรงของผมมันไม่เข้ากับใบหน้าเท่าที่ควรนะเนี่ย ไปจัดมายังไงอะฮะ เวลาพึ่งพาช่างตัดผมไม่บอกเขาเรื่องไงปล่อยให้เขาทำทรงแบบนี้เหรอ <laughs> มาใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ต่อไปจะทำเป็นปุ๋ยหมัก เอาใบตองแห้ง เอาปุ๋ยคอกเห็นไหม ปุ๋ยคอกใบตองแห้ง แล้วก็ดิน โอ้มุมกล้องเหรอฉันดูตามไม่ทันนะ ประสาทหรือเปล่าเนี่ย เอามา มาเอาเห็นไปข้างหน้า เทดินก่อนเอาข้อศอกเด็ก เอ่อข้างซ้ายไว้เอาดันดันไปเอาความรถลงโอ้สุดยอดเลยเอาพลิกรถเห็นไหม เห็นไหม ฮ่า <laughs> ฮ่าอุ้ย โอ้หมาพี่เลี้ยงเห่าเลย เธอ มานี่ มานี่อันนี้ฉันนะ เห่าอะไรเหรอ โอ้ยตายละ ถุงมือก็ไม่สวมใส่เอาพลิกไปพลิกมา หืมไปไหนไปไหนอึ๊บเออนี่ นี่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 ทำมือเดียวก็ได้ สบายอยู่แล้ว <laughs> เออ <laughs> นี่คือเกษตรเพื่อชีวิตนะครับเด้อนะครับอืมพี่น้อง ป้องปายผมกำลังทำกิจกรรม นะครับในช่วงเย็นของมื้อนี้ครับ มื้อนี้มื้อใดล่ะโอ้ย บ่ต้องไปถามหาวันที่บ่ต้องถามหามื้อครับเออจำมื้อบ่ได้หวยบ่แม่นตีลังกาพลิกไปพลิกมาเขาให้ถ่ายแนวนอนตัวเวลาลง YouTube เออ <laughs> จำบ่ได้บอกเขาแนะนำอยู่เออเขาให้ถ่ายแนวนอนเออภาพจังเต็มจอจำไว้นะ เออ ครับติดตามกันแล้วกันนะครับผม เออนี่คือไผโอ้ย